สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาที่งานของดีเมืองระยองที่จัดที่หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองนะคะเขามีงานตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 12 พฤษภาคมนะคะ
ไข่ยังไงคะ
ก็เลยอยากมาดูบรรยากาศว่ามีร้านอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาชมในงานกันค่ะ
ไม่มีกระเพาะปลาด้วยหรอ
เดินรอบๆก่อนไหมไป อะไรเอ่ย
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวเลมอน
เนี่ยเหรอหอยจ้อนี่อ๋อกินแล้วนี่
อ๋อนี่ไงเมย่าหอยจ้อ ที่เขาบอกอร่อยอร่อย คือเป็นปรือ
นี่ที่ไหนอ๋อ
เมี่ยงคำหญิง
เมี่ยงคำเนี่ย
หอพับคุณพิมพ์ มังคุดโลละ50 3 โล 100เฮ้ โลละ50 3 โล 100
ไม่ถูกนะ
อืม
อืม
สนใจไหมคะ ขอบคุณ โอ้อันนี้ร้านซี่โครงหมูค่ะ คุณ มี ขนมด้วยค่ะ เอ๊ะ อ๋ออาหารเกาหลี ใช่ค่ะ เต้าหู้ย่างอุ๊ยเห็ดย่างค่ะ อยากกินบ้าง นู่นกะเพรา ร้านกะเพราโคราชค่ะ ดูซิดูซิ อ๋อปลาหมึก อืม โอ้ยร้านนี้ท่าทางจะอร่อยนะคนเข้าคิวเลยค่ะ โอ้คิวยาวมากร้านเมื่อกี้นี้ โอ้ อันนี้ร้านขนมแม่นะคะ
น่ากินเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูขนมหวานแต่ของร้านกินแล้ว
อ๋อโอเค อันนั้นร้านอะไรคะเนี่ยคิวยาวเวอร์
ไหนเขาบอกว่าเบเกอรี่อะไรก็
อ๋อเมโกะเมโกะเหรอ
เออได้ยินอยู่เหมือนกัน
อ๋อเขาไม่มีของหน้าร้านเลยนะ
หมูกรอบไม้ฟ้า
แสดงว่ารออันนี้อยู่ อืม ขนมจีบคือแบบเบิ่มมาก
ก่อนได้นะคะ
อืม โอ้
ก่อนได้นะคะ
ตำมะละกอตำมะละกอ
ซื้อลูกชิ้นกินก่อน
เอาโลด
ไหนพี่แหม่มบอก250อ๋อนี่สาก็นั่งกินเลยนะ
อ๋อโอเคชุดละ อ๋ออ๋อข้าวขยำปูแต่ถ้าข้าวหน้ามันปูคืออันนี้80 บาท อุ้ย Yellow Sweet นี่ทุเรียนจ้า ปังถั่วบะหมี่เกี๊ยวอุ้ย หรือจะกิน มีบาร์บีคิวด้วยนะคะ
เนี่ยเอาถุงขาวน้ำเปล่าหน่อยดิเนี่ยเซเว่นเนี่ยร้านอยู่เนี่ย
กินบะหมี่ค่ะ
ไหนนะ
อืม รวมทุกอย่างพิเศษต้มยำ
ใช้ได้นะ
มีหมูกรอบเนื้อล้วน
อืม
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบแห้งกลับบ้านจากหนึ่งที่
ให้ไม่ใส่น้ำหมูแดงไหมครับ น้ำหมูแดงใส่ไหม
อ๋ออ๋อ
น้ำหมูแดงเอาไหม
ไม่เอาค่ะ ไปค่ะไปต่อได้บะหมี่เกี๊ยวแล้วจ้า อุ๊ย อืม
เอา เนี่ยครับข้าวเหนียวเดียว ใช่ครับ
อืม อืมทุเรียนสักภูไหมคะ
ไม่
ขีดละ55 มังคุด
ทุเรียนกินแล้ว
มังคุดนะ ทุเรียนค่ะ
เลือกได้จ้า มังคุดอ่านเลือกได้จ้ะชิมได้นะคะ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
3 โล
แข่ง
100ใช่ไหมครับ
3 โล 100ค่ะโลเดียว50 บาท
จ้ะ3 โล
จะเลือก
หยิบได้จ้า นี่
ชิมได้เลยค่ะ
ให้มืออาชีพเขาเลือกนะคะ
ถ้าสมมติเราซื้อถุงหนึ่งโลครึ่งอีกถุงโลครึ่งได้ปะ จะได้ไม่มี
ได้ค่ะได้
ตะมูตะมีมาก
แยกกัน
กีบเล็กนี่มันพันอะไรอะคะ
อะไรนะ
พันอะไรอะคะ
มีหมอนทองกับนกหยิบค่ะนกหยิบจะออกเหลืองส้ม
มันเริ่มแข็ง
อันนี้จะหมอนทองหมอนทอง
อ๋อ อ๋อโอเคมีสับปะรดทองระยองด้วย อ๋อ
เลือกได้เลยจ้า
อันนี้ลูกละเหรอคะ
ใช่ค่ะ3 ลูก 100ได้ค่ะ
อ๋อเอาลูกเดียวค่ะอยากลองทองระยอง
ได้ค่ะ หรือจะเป็นกล่องก็ได้นะคะ เป็นกล่องพร้อมทานก็40 บาทราคาเดียวกันจ้ะ
ค่ะ
ชิมก่อนได้นะคะ
อ๋อโอเคชิมก่อนเลยถ้างั้น <laughs> เสนอแล้วก็ชิมเลย
มาจิ้มมาจิ้มมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะคะ
นี่ค่ะเป็นพันทองระยองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ไอของจังหวัดระยองเลยค่ะ
อืม
เขาเป็นพี่น้องกันกับภูเก็ตดูแลค่ะ
3 โล
อืมอืมอืม
อันนี้คือเราไม่ได้ชุบไม่ได้แช่อะไรค่ะ มันก็จะ
อืมหวานหวานเนาะ
มีหวานแล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆค่ะ
อืม ไม่กัดลิ้นอ่ะเอาค่ะที่หนึ่งค่ะ
เอาเป็นแบบนี้หรือแบบ
มันเหมือนกันเหรอคะ
เหมือนกันจ้ะ เพราะว่าปอกเสร็จแล้วก็เป็นอันนี้แล้ว
อ๋อได้ค่ะได้นี้ก็ได้ค่ะ
เอาอันนี้เลยเนาะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวดูทิ้งให้ค่ะ
อ่ะเอาด้านนี้ค่ะ แป๊บนะคะ
อันนี้ 40 บาทน้ำนี่ก็100%ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นใช่
อ๋อน้ำสับปะรด จ้า
กินกับอเมริกาโน่อร่อยมาก
อ๋อโอเคค่ะ อ่ะลอง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ สับปะรดของระยองค่ะ
มังคุดมังคุดมาจากระยอง
อ๋อของหนูใช่ไหมอันนี้เหรอพี่เอจ่ายไปเท่าไหร่ละ50ใช่ไหม
มาจากระยอง สับปะรด
อ๋อ
ทุเรียน
ไปค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยของกินและผลไม้ อืม ไปกระเพาะปลาเยาวราชจ้า เอา เอา ของมันขึ้นชื่อ โอ้โหคิวร้านนั้นยังเนืองแน่นต่อเนื่องอยู่เลยค่ะ เขายังไม่เปิดขายอีกเหรอ คนยืนเข้าคิวนานมากแล้ว จะมีร้านเมโกะเมโกะนะคะ เป็นร้านขายขนมโหที่แบบคนมาเข้าคิวรอตั้งแต่ร้านยังตั้งไม่เสร็จนะคะ คิวยาวมาก แต่เราไม่ได้ต่อคิวนะวันนี้ เราเน้นผลไม้จ้ะ ยืนรอกระเพาะปลากันอยู่นะคะ ตรงนั้นมีเต้าหู้ย่าง แล้วก็เห็ดย่างจ้ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ของกันหมดแล้วนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้พื้นที่ใหญ่โตมากนะคะ แต่ว่ามีของให้เลือกหลากหลายเยอะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ใครว่างก็แวะมาเที่ยวงานนี้ได้นะคะ มีจนถึง 12 พฤษภาคมที่ลานข้างหน้าห้างเซ็นทรัลระยองนะคะ มีของให้เลือกมากมายมากจริงๆ จะชิมให้ครบทุกร้านเลยก็ยิ่งดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ